พามาตำมะละกออีกค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ ใส่พริกลงไป บ่ซื่อบ่ส่วงเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็บ่ทันได้สบาย ตำบักหุ่งกิน อืม มืดมืดมืด บักนาวสองเปรียงค่ะ บักนาวสองเปรียง ตำบักเขือเคี่ยวลงไปค่ะ เนาะ ชูรสก็สิใส่อีกนิดนึง เพราะว่าตอนตำใส่แล้วเนาะค่ะเนาะ ตำบักพริกเทใส่แล้ว ปลาแดก อืม มาใส่เส้นบักหุ่ง ฝนรินโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอยู่ บ่แม่นรินหรอกค่ะ ตกบักจะเห็นละฝนก็เลย ตกคักตกแน่ ตกดีคัก พู้นน่ะเสียงฝนฮะ ฟังเสียงฝนไปนำเนาะ ตำบักหุ่งแข่งฝน ตำบักหุ่งแข่งเสียงฝน ยั่วโดนแหน่จักหน่อย ใส่ชูรสอีก อุ้ย ชูรสโล ตักออกก่อนค่ะ <laughs> ชูรสมันโหล ใส่ข้าวปุ้นลงไปนำจักหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เทใส่จานเราได้เลยบัดนี้ ใส่จานค่ะบัดนี้ ไปจ้า กินนำกัน